ดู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 เด็กดื้อ อ้าวเด็กดื้อขึ้นแล้วระวังตกครับ มาลงมาเลยครับ เดี๋ยวตกครับ เด็กดื้อกำลังจะขึ้นรถตากค่ะ โอ้ดื้อ ระวังตกนะครับ ลงมาก่อนครับ มานั่งที่ตักนะลูก อันเป็นน้ำมันนะครับ อันเป็นน้ำมันครับ รถตัก ครับ go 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 ระวังตกนะครับ โอ้นั่งดีๆครับ ชูชู ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ เกณฑ์จะตกนะครับ จะตกครับ ดื้อนะดื้อเดี๋ยวตกนะ อันน้องฮ้องปุ่น ไอ้ไอ้ฮ้องอ่ะ ดูเป็นแก้น้ำมันเอา เป็นแก้น้ำมันแล้ว ครับ เห็นหน้าน้ำมัน ควรควรไฟ อ่าเดี๋ยวมันเข้าตา เอาก้อยๆลงก้อยๆลง เอาก้อยๆขึ้นก้อยๆขึ้นเดี๋ยวตก น้ำฝน น้ำฝนค่ะ เกณฑ์ระวังตก โอ้นั่งดีๆ เดี๋ยวตกเนอะ ม่วนก็ครับ หาปิกบ้านละบอ หาปิกบ้านละบออ๋อ ม่วนก่อเกณฑ์ม่วนก่อครับ เอาน้ำฝนหายน้ำฝนไปไหนนี่ น้ำฝนค่ะ อ้าว ตะกี้กะอ้ายบะเดียวกันน้องมาติ้งขึ้นแหมแล้ว ขึ้นมาได้ค่ะน้ำฝน เอาเอาเอา ลงมาค่ะ น้ำฝนลงมาลูก ตกเนอะ ระวังตกเนอะค่ะ น้ำฝนค่ะ น้ำฝนเจ้า ขี้โค โอ้ ขี้โคนักขนาดแต่สวัสดีค่ะ ขี้โค น้ำฝน สวัสดีค่ะ น้ำฝนค่ะ น้ำฝน สวัสดีค่ะ โอเก่งมาก สวัสดีค่ะ